สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ
แม่นค่ะ
โอ้ยลูกหลานโอ้ยตากคือจะมาบ่ถูกดอกแมลง ตกรางวัลอะไร
มาบอกค่ะมาแล้ว
อยากมาเบิ่งอยู่โอ้ยจับมือแล้วโอ้ยยันน่ะตกจริงโอ้ยบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
ตาบ่มา
ผู้หน่อยมาจากกำมงสูงเนินหมดนะ
วัด
มาจากกรุงเทพลูกสาวบอกว่า
โศกแจ้งตำบลเสมา
โอ้ยเรียนตะกิ่งกันคุณงาม
อำเภอ สูงเนินครับ
ได้บอกแหละ
โคราช
ขอบคุณหลานขอให้ลูกหลานหลายๆนะ
ที่ได้ขึ้นห้านแล้วพี่พวง ขึ้นห้านก้อนหมูแท้
ครับเราบอกแต่ยังไม่กินเลย น้ำชานกแก้วบอก แต่ไม่ใช่น้ำตาลแค่ เกียวมัทฉะเหรอ จะได้ของจะของ ที่เราจะผอมนี่บอก มาแล้วมีน้ำตาลมาแล้ว มาใส่งานว่าอัปเดต สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเบิ่งหน้าเวที บรรยากาศหน้าเวทีครับ งานเพิ่นหลายมือได้นี่เนาะ งานใหญ่เลย
บ่เมา บ่โทรหาอีหลีบ่โทรมา
สาธุชนทั้งหลาย
สาธุชนทั้งหลายว่าสนุก
หาเพิ่นมาจองปูสาด จองพื้นที่แล้วครับปูสาดทาน
โศกแจ้ง
สถานที่ดีครับ สวัสดีครับ
มันสำคัญนะพี่น้อง สำคัญ สำคัญมากๆเลย ไม่ใช่ที่ดินตรงพี่น้องเหยียบย่ำอยู่นี้นะเป็นที่ดินในโบสถ์นะพี่น้อง
เพื่อจะถ่ายรูป
ขององค์พระมหาราชา เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้อนุมัติให้
ได้แน่จ้ะ
ได้
ปวดเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวหลานไอ้บัตรซอยเด้อ
ให้แก่วัดโสกแจ้ง
เดี๋ยวไปขายแม่เดี๋ยวไปอยู่ครับ
ไปขายบัตรก่อน
เดี๋ยวไปอยู่ครับแม่
ว่าได้สมทบ
ถ่ายรูปให้แม่นะ
กับองค์พระเจ้าอยู่หัว นิมิตก็เรียกว่าขอบ
ไปข้างหน้า
แม่ถ่ายน้ำ
ถ่ายแม่ถ่ายรูป
มาแล้วอลิส
มาอลิสอลิสมาถ่ายเร็ว
ได้แม่น้อง
ได้ถวายให้แก่วัดโสกแจ้งงามเลิศประเสริฐครับ
เอาอันนี้ได้ให้แม่นะได้แม่
ลูกหลานจะแป๊บนึงลูกจะไปห้องน้ำลูกจะไปเร็วแม่เร็วเร็ว
ทำไมล่ะ คุณแม่บอกโทรศัพท์นะคะ
อยากได้ก็ต้องอาศัยโบสถ์
เดี๋ยวมาเด้อลิศลิศไปเข้าห้องน้ำไปจะไปด้วยเหรอ
พี่น้องครับไปฝากพี่แพงนะครับเดี๋ยวพาน้องไปฝากก่อน
โบสถ์เนี่ยเป็นแม่ของพระ นะที่ว่ายะถาสัพพีได้
ครอบครัวมาทำด้วยช่วยกัน
227 ข้อ
คนละชุด
ต้องออกจากโบสถ์กันนะ
นะโยมนะ
ถ้าไม่ออกจากโบสถ์เป็นพระไม่ได้เป็นได้แค่แท้ ไม่เหมือนสมัยพุทธกาล
ครอบครัว
บรรยากาศงานวัดครับ
อย่าลืม อย่าลืมลูกอย่าลืมกันนะโยมนะรวมกันมาแล้ว ก็อย่าลืม เราเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วในวันนี้วันที่ 26 วันที่ 26 เหลืออีกไม่กี่วันแล้วก็จะปีใหม่ มาประพรมน้ำมนต์หลวงพ่อหลวงตาหลวงตา ให้ประพรมน้ำมนต์เอาสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีๆเข้าไป เอาสิ่งที่ดีๆเข้าไป มา หรือจะมาทำกับครอบครัวนะโยมนะ มาทำกับครอบครัวมาถวายหลอดไฟกันนะโยมนะอย่าลืม อย่าลืมนะโยมนะ มาทั้งครอบครัว มาทั้งครอบครัวแล้ว ก็อย่าลืม ถวายหลอดไฟให้กับ
โอ้มีตะกร้าขายพร้อมครับ
อยู่ครอบครัว ทำมาโยมนะ
ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับครับ วันที่ 30 ใกล้สิฮอดแล้วครับ ฝากบอกต่อๆ ครับ สนามโรงเรียนบ้านหนองคูครับ หม่องเก่า
เรียกนะแม่ แม่เห็นหลวงพ่อไหม
พี่น้องอยากมาเที่ยวงาน อยากมาร่วมทำบุญครับ ในช่วงวันหยุดก่อนจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
เรียกเข้ามาก่อนจ้านะ วัดบ้านเรา
โอ้ ร้านค้าหลายอีหลีครับ
วันนี้เป็นวันแรกของงานนะแม่นะ
ของกินของขายหลายอย่างครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดด้วยกัน ถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยกันจ้ะ อาเชิญเลยจ้าพี่สาวจ๋านะ หลวงพ่อเรียกแล้วเข้ามาตรงนั่งบนเสื่อเนี่ยพี่เนี่ย นั่งบนเสื่อได้เลยครับนะ นั่งบนเสื่อได้เลยนะ วันนี้เรามีโอกาสเรามาร่วมบุญร่วมกุศลถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยกันนะแม่นะ ก่อนจะไปใกล้จะกลับ มาสร้างบุญสร้างบารมีต่อชีวิตให้กับสัตว์ทั้งสองนะแม่นะ ถ่ายชีวิตโคกระบือ เราก็จะได้อายุมั่นขวัญยืนแม่เอ้ย ในการถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยนะ แม่ก็กุศลผลบุญฝากชื่อไว้เป็นทุน นามสกุลของแม่ไว้เป็นทรัพย์ ฝากฝังไว้กับทางวัดโสกแจ้งสักหน่อยนะแม่เอ้ยนะ เพราะว่างานบุญก็ได้มีบ่อยนะแม่นะ งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะแม่ โบสถ์หลังหนึ่งเนี่ยนะ
ไปขายบัตร
ได้ครั้งเดียวนะแม่นะ แม่มารับ
วันนี้บัตร 120 บาท
120 บาท
เพื่อเป็นบุญ
ก็มีบัตรแถม 200 ได้ 9 บาท
โคกระบือทั้งสองเขาจะได้รู้ว่าแม่มาช่วยชีวิตเขานะแม่นะ พี่สาว
ที่นี่เป็นจุดแรก
เข้าไปหาหลวงพ่อ
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนครับ
มาแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งก็มาพบปะ
สวัสดีครับ
แฟนเพลง